มีใครหิวข้าวกันไหม
เอ้ยน้องโดไปไหนอะน้องโดไปอะน้องโดไปอะ
มีมีใครหิวข้าวกันไหมจะให้เพื่อนส่งข้าว
กูหิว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 
เฮ้ยไม่ใช่ ตามเพื่อนส่งข้าวไป
นี่ต้องเพลงนี้
เอาจริงๆแต่กูสงสารครูภาษาอังกฤษพวกมึงตอนเด็กมากเลย
ครูสอนไม่ค่อยรู้เรื่องพี่เอาตรงเลยพี่ผม
กูฟังแล้วกู
เห็นนี้จบอังกฤษเกรดสี่นะพี่อันนี้
มึงเกรดสี่เหรอมึงรู้ไหมกูจบอังกฤษเกรดหนึ่งนะ
<laughs> โอ้ เหยียดคน
นี่มึงมึงได้เกรดสี่ขนาดนี้ มันจะเกรดหนึ่งกูดีกว่ามาไอ้เหี้ย
ฮัลโหลเพื่อนทำไมเพื่อน
ไอโปโลเพื่อน
อะไรอ่ะ
อ๋อเพื่อน
เออได้ยินมาเพื่อน เพื่อนหิวข้าวเพื่อนหิวข้าว
หยุดไว้แค่นี้หยุดไว้เลย
อ้าวเหรอนายจะเอากี่จานนะเราจะได้ไปเอา
เอา
ไม่โปรด
ให้
เอาสิบจานเพื่อนสิบจาน
เธอเล่นกันไปกว่านั้น
ของพี่แลนยี่สิบเอ็ดใช่ไหมโปโล
ใช่ครับใช่ใช่
ได้เดี๋ยวไปส่งให้
มากกว่าเพื่อนกันจะเป็น
ใช่เพื่อน
เพื่อน
โอเค
ต้องมาทำให้ฉันเองยังไงที่มันแบบนี้มันแปลว่าไง เพื่อนนั้นต้องเล่นแบบไหน
โย โย
ได้แต่เพลงโอ้โห
อย่าไม่คิดอะไรที่ไม่ควรคิดเวลาที่ไม่ใกล้ชิดมากไป
เย่หล่อ
รู้ตัวอีกทีในใจมีแต่คำถามมากมายเกินจะทนไว้บอกฉันที่จะได้ไหม
เย่หล่อ <coughs> เดี๋ยวท่อนฮุกเดี๋ยวพี่จัดเองน้อง
อ้าว
เป็นเพื่อนเล่นอย่าเล่นเกินกว่านั้นได้ไหมเต้น
เกินเส้นไปเธอรับได้ไหม สักที เธอยืนที่เดียวกันไหม
<coughs> ถ้าเธอให้ฉัน
หยุดเล่นกันเพื่อนเล่น
โอ้ sorry bro sorry I'm don't talk ก็เป็นแค่เพื่อนกันและยังไม่คิดว่ามีสิทธิ์มากกว่านั้น เส้น
แต่เธอคือเพื่อนสนิทของฉัน
เพื่อนอะไรบอกฝันดีก่อนนอน โอ้เซนดูโอดูโอซอง
อ๋อ โอเค I'm so sorry นะ
โอ้ชิตโอเค bro ยอ อ่ะ อ่ะโย เซนเริ่มจากมึงเซน
เดี๋ยวไปไม่รับฉัน miss call จะจะ miss you
เธอต้องวันเลยเบย์ซอได้อ่านเธออยู่เซน
แต่เธอมันว่าอะไร I just I have you
โอเคสักทีเพื่อน เดือนนี้เธอนอนหรือยังเธอบอกเธอพูดไปว่ารักเส้น
แค่นี้ก็มากำลังโอ้ยที่ร้องยากที่บ่ายได้เพลงเล่นอ่ะ เฮ้ยโอ้
เธอ ครับผม ข้าวครับเพื่อน
บ๊ายบาย
ผมไปเลยครับเพื่อนเดี๋ยวไปเก็บข้าวมาไปเลยโอ้เพลงร้องยากว่ะตอนแรกนึกว่าจะร้องชิวๆ เพลงร้องยากพูด โอ้ชีตโบ <coughs> ไอดีหนึ่งสามสองเพื่อน Thank you ไปเก็บก่อนนะ
ได้ค่ะ
ดีหนึ่งสามสองเพื่อน Thank you เฮ้ยเก็บไว้ในตัวเลย สิบจานพอเพื่อน
กระต่ายเราน่ารักไหมเพื่อน
ไหนก็ตาย
นี่ไงลงหัวเรา
อุ้ยโหน่ารักมากแล้วก็ต่ายเราน่ารักไหม
น่ารัก
เพื่อนเลขอะไร
สองสองสี่ ครับ เฮ้ยผีให้มาเยอะจังอ่ะ
ชิวๆเพื่อนชิวๆชิว
คือนายหาตังค์ได้วันละล้านเลยไง
ๆโอ้ยชิวมาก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 ชิวจัดชิวจัด เรื่องเงินไม่ใช่ปัญหาเลยเพื่อน ชิวมาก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 เอางี้เพื่อนรอบที่แล้วรอบที่แล้วเราเราให้นายไปล้านหนึ่งใช่ไหม
นี้
รอบนี้เราเราให้นายไปแปดแสนห้าใช่ไหมเพื่อน
ใช่ครับ
ก็คืออย่างงี้เพื่อนคือตอนเนี้ยตังค์เราจะหมดละ คืออย่างงี้เพื่อน
ทำไมนายให้เรามาเยอะจังเลย
ไปชิวมากเอาอย่างงี้เพื่อนเพื่อนอย่าไปคิดอะไรเยอะได้ไหมเวลาเราให้เงินอ่ะเพื่อนเอาไปใช้ชีวิตเลยชิว
แต่นายจะเอาอะไรกินนะ
ๆเอางี้ รอบหน้าถ้าเราตังค์หมดเราขอข้าวฟรีได้ไหม
ได้
ชัวร์นะเพื่อน
ได้ตลอดอ่ะ
เดี๋ยวเพื่อนถ้ารอบหน้าเราไม่มีตังค์อ่ะเราแบบตังค์หมดแล้วอ่ะ แบบเดือนหน้าเราเจอกันอ่ะเราเป็นแบบ ขอทานอ่ะ นายต้องช่วยเหลือเรานะ
เราก็ช่วยนายตลอดนะเพื่อน
โอเคพี่ ใจมากเพื่อน
ทำไมนายใส่หมวกนี้อ่ะเพื่อน ใครพานายไปแต่งตัว
แต่งเองเลยเพื่อนเข้าผับแล้วก็ไปแต่งเองเลย
อ่ะเข้าผับ
ใช่ไม่คือเจ้าของผับคือเป็นพี่เรา
นายก็เลยแต่งตัวใส่หมวกนี้เหรอ
ใช่เข้าไปแต่งตัวหน่อยแล้วก็ออกมา
น่ารักแล้วเพื่อน
น่ารักไหมเพื่อน
น่ารักเพื่อนแค่นี้ก็น่ารักละ
แล้วเพื่อนทำอะไรต่อนี่
เดี๋ยวจะพาน้องไปขายของ
อ๋อเหรอโอเค
แล้วเพื่อนจะทำอะไรไหมอะ
ก็อยู่ตรงนี้แหละเพื่อนชิวๆใช้ชีวิตชิวๆมีอะไรเรียกได้เลยให้อยากให้ช่วยอะไรเรียกมาโทร
รถรถคันนั้นเพื่อนเอาปล่อยให้เราขับได้ไหม
มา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 เอาไปเลยเอาไปใช้เลย แต่ว่าต้องไปพาวก่อนนะดิ
อ่าดีๆ
ใช่
ไปเช่าเหรอ
ไม่ปล่อยเอาไปใช้เลย
แล้วจะไม่โดนขโมยเอาไปขับเหรอ
อุ้ยชิวๆเพื่อนถ้าโดนขโมยเดี๋ยวก็พาวเดี๋ยวเราจ่ายค่าปรับให้ชิว
พี่เฟิร์กไปไหนอะ
เฮียโปครับ
ครับผม
มีเหล็กขายไหมครับ
น้อง
เอ้ย steel bar ขายไหม
หน้ากูเหมือนคนทำเหล็กขนาดนั้นเลยเหรอน้องไม่มีน้องชายไม่มี
โอเคครับ
โปโลทำผมคู่เหรอเพื่อน
อะไรเพื่อน
ทำทำสีผมคู่เหรอ
เปล่าเพื่อนเปล่า
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ในโหนายโคตรน่ารักอะโปโล
เพื่อนรักนายเพื่อน
โคตรตะมุตะมิอะโห
คิดเยอะพี่
ไอโคชิเมโจไดอะเพื่อน
ตรงนี้หล่อจัดเลยนะ
เทสดีอะพอใส่หน้ากากกัน
เทสดีอะ
รถนายอยู่พาวใช่ไหมเอาไหมเดี๋ยวเราพาไปพาว
ไปพากัน
เฮียเฮียหนูฝากน้องหนูหน่อยนะ
เล่นเลขอะไรเกิดว่ากูให้ไปเนี่ยมึงอย่าเอาไปอมนะ
หนูอยู่ใกล้
กูกูบอกโปโลอะโปโลกูจะเอาของมูลค่าร้อยห้าสิบกว่า M ให้เซนนะ
ได้เพื่อนยินดี
ได้ค่ะ
ให้กูไว้ดีกว่ากูปลอดภัยกูปลอดภัยกูปลอดภัยถ้าเป็นถ้าเป็นเลขเงินอ่ะกูปลอดภัย
สามหนึ่งหก
ปลอดภัยเลยนะ
สามหนึ่งหกใช่ไหม
ไม่กูอมมิดลำเหมือนไอพีทอมอ่ะ
ปะเพื่อน
ไม่เห็นมี
ปแล้วฝากพี่ดูแลน้องเราด้วยนะ
โอเคฮัลโหลฝากดูแลน้องเขาด้วยดิ
มีตังในตัวพาว
ไม่มีอ่ะเพื่อนมีตังค์สดไหม Thank you นี่ไงรถเป็นไงเพื่อน
น่ารักอ่ะ
อ่ะเพื่อนเอาไปใช้
ไอพีทไอพีท
อืม
ขอบคุณนะ
ชิวๆเพื่อน
ขอบคุณนะเพื่อน
ครับชิวๆอยากให้ช่วยเหลืออะไรโทรมานะ
ไอพีทมานี่ดิ
สองสี่เจ็ด
เหรอ
ครับเพื่อนชิว
วันไหนที่เพื่อนไม่มีตังค์ไม่มีข้าวกินก็โทรมานะ
ๆได้ชิว
ได้ครับตั้งใจทำงานแก๊งนะ
ๆครับเพื่อนเหมือนกันครับสู้ๆครับ
ครับเพื่อนเอางั้นเราไปนะ
โอเค
คนนี้ดีกว่าที่ขายเนื้อเนี่ย
ไม่ อันนี้ใช่พี่พีทเหรอ
นะครับ
เฮ้ยหนูหนูขอบคุณครับ ลืมลืมดูว่าพี่ให้มาตั้งแสนห้า
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
โอ้ยคนนี้ก็น้องผมอีกทีครับเพื่อนชิวๆน้องผม
อ๋อโอเคเพื่อนชิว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 
หมายถึงนายอะนายอะน้องผมไอ้น้อง
อ๋อเหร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 อ
เรียกพี่พี่สิไอ้น้องโห
ครับพี่โปโล
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเงี้ยคือนายอ่ะถ้านายอยากให้เราช่วยอะไรนายก็บอกเราเพราะว่าที่นี่ก็น้องๆเพื่อนๆเราเยอะโอเคไหม
จริงเหรอแก๊งนี้เขารวยตังค์เหรอซื้อข้าวจานเดียวจานละแสนห้าเลยเหรอ
ชิวพี่คิดเยอะโหเอาให้ตลอดอะเราอะเราเอาให้นายตลอดนะเพื่อนโอเคปะ
จริงครับเพื่อน
ตกผกตกปกบกพร่อง ตกถกบกพร่องก็ทักมานะโอเคไหมห้าศูนย์เก้าห้าชิว
โอ้ขาดอะไรผมนายตลอดเลยอะ
งั้นเราไปก่อนนะเพื่อน
โอเคเจอกันบ๊ายบาย
ครับเดี๋ยวมันจะมาเจอกันบ่อยๆเดี๋ยวมาหาบ่อย
โอเคโอเค โอเคเพื่อนชิวมาได้ตลอด ฝากตัวรับใช้นายเหรอโอเคเจอกัน
ๆนายนายไม่แบบทำงานแก๊งเหรอ
ก็ทำอยู่ก็ทำอยู่ทุกวันทำอยู่ตลอดเวลา
โอเคงั้นเราไปนะ
โอเคเพื่อนเจอกัน
ครับ
เปิด save ใหม่สามนาทีชิวๆกำลังไปไอ้ไอ้หมึกไอ้หมึกไปไป save ใหม่ดิไม่นะ
เฮ้ยหวังว่าผมจะทำให้คุณดีใจนะ เจ้าหญิงของผม
ไอ้โป๊ยโป๊ยขึ้นมาโป๊ย
เด็กที่อยู่ในกระมัง
เอาไปไหน
ไอ้ปูไอ้ปู
โปโปไม่ใช่โป
โอ้ยเหี้ยรั่วเลยไอ้เฟิร์ก save ใหม่พี่เฟิร์ก save ใหม่ save ใหม่กับ save เก่าหานาทีเดียวไอ้โปเมื่อกี้ผมจะเรียกนายใช่ไหมเพื่อน
มึงเรียกกูโป๊ยโป๊ยโป๊ยกูดิ โคตรป่าเลยเฮีย
ไอ้เหี้ยโคตรปั่นเลยสัตว์
ไอเซนกูถามมึงหน่อยดิเซน
ว่าไงเพื่อน
ถ้าเราอยากอยากดูแลคนคนหนึ่งให้เหมือนเจ้าหญิงอะเราต้องทำไงบ้าง
อืม
แค่ถามแค่ถามไม่เป็นไร
อ่าเหรอ
ใช่แค่อยากดูแลผู้หญิงคนหนึ่งให้เหมือนเป็นคล้ายกับเหมือนเป็นเจ้าหญิงอะมึงคิดดิว่ากูต้องทำอะไรบ้าง
ดูแลทั้งใจและกายเพื่อน
เออมึงคิดเหมือนกูเลยเฮียใช่เลยอะมีหน้าที่ดูแลเนาะส่วนเขาจะคิดอะไรเราก็ไม่รู้นะเพื่อนเนาะ
ใช่ครับ
ครับพี่แล้ว
เป็นโซนเข้าแล้วออกยอก
รับ
ออกยอดออกยาก
พี่ตือครับพี่ตือครับ
ครับ
คุยคุยกันหน่อยครับพี่ชัน
English English hour จบแล้วเหรอครับ
แล้วสำหรับพี่ตือครับ
ครับ
ถ้าผมต้องดูแลผู้หญิงคนหนึ่งที่เหมือนเด็กที่แบบเด็กที่อยู่ในกะละมังเด็กตัวน้อยๆเล็กๆน่ารักแล้วก็เป็นเด็กที่แบบว่าเอ่อเหมือนผมต้องดูแลเขาให้เหมือนเขาเป็นผู้หญิงที่แบบเป็นอยู่ในเจ้าหญิงอยู่ในนิชานที่แบบสมบูรณ์แบบน่ารักสดใสอะไรเงี้ยพี่ว่าผมควรทำอะไรบ้างครับ
ก็ทำในสิ่งที่ว่าคนมองหาคนมองเข้ามาว่าต้องอิจฉาเขาอ่ะ
อืมอันนี้ดี
จริง
อ๋อแล้วแล้วยังไง
อ่ะก็เองมองเจ้าหญิงไง
โอเคครับได้
ถูกไหม
ครับพี่ งั้นถ้าผมสมมติว่าผมทำให้คนอิจฉาว่าอย่างนี้ผู้ พี่ก็รู้ถูกปะล่ะพี่ชาย
เข้าใจ
มันก็มีหลายที่อะแต่ว่าคือผมก็ต้องทำให้เขาเป็นเจ้าหญิงไงส่วนความสัมพันธ์นี่คือผมไม่สามารถพูดได้ครับ
ก็จะอิจฉา ถูกต้อง
เอา
ปันไว้ก่อน
ครับพี่ชายครับ
ทำแล้วก็นะนะ
ครับพี่
มีอะไรช่วยก็บอก
โอเคครับพี่ชายแค่พี่ให้ยืม อาร์ สามสี่ ก็ อาร์ สามห้า ก็หล่อแล้วครับ
โอเค
เดี๋ยวพี่ชายพี่ชาย อันดับแรกต้องอาบน้ำสระผมก่อนน้องคืออะไรครับ คืออะไรครับวันนี้